ชีวิตจริง ต่องสาวิตรีที่ผ่านมาต่างกับไฮโซในจอ ถ้าจะพูดถึงนักแสดงหญิงสมสมัยที่เคยเล่นละครมาแล้ว แทบทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นบทนางเอกใส่ซื่อถูกตัวร้าย ใส่ความจนพระเอกต้องรีบๆมาช่วยไปจนถึงบทนางร้ายที่ผ่านให้คนเกลียดกันทั้งเมืองเธอคนนี้นั้นสามารถสวมทุก บทละครอย่างตั้งใจเธอทุ่มเทฝากฝีมือไว้ ไม่เคยห่างหายไปจากหน้าสื่อไทย เลยจริงๆ สาวิตรีสามิภักดิ์ อย่างประเด็นผมทองหน้าเหมือนฝรั่งตัวขาวคนก็ล้อว่าหน้าตาไม่เหมือนพี่น้อง โดนทุกอย่างจริงๆ มันทำให้เรา เป็นเด็กมีปมด้อยและมีปัญหามันเริ่มจากเพื่อนแม่เขาพูดว่าเก็บมาจากถังขยะ และมีคำอื่นๆอีกมากมายที่พยายาม บอกว่าเราไม่ใช่ลูกของพ่อแม่ในตอนนั้น เราอาจจะเถียงไปแต่มันก็สะสมอยู่ในใจมันมีคำถามอยู่ในใจหรือเราไม่ใช่ลูก เขาจริงๆ ด้วยความต่างคำพูดที่ตอกย้ำตอนเด็กๆ ทุกคนเกิดจะรู้เพราะเราเป็นเด็กที่สงสัย ซึ่งตอนเด็กๆ เรายังอยาก จะไปเช็คที่โรงพยาบาลเลยว่า เราเกิดที่นั้นจริงหรือเปล่าก็คิดมาเรื่อยๆ จนแม่เสียก็เลิกคิดเพราะไม่อยากได้คำตอบ อะไรอีกแล้วเอาจริงๆ พี่เคยคิดจะตรวจ DNA เลยด้วยซ้ำแต่ณตอนนี้ก็แฮปปี้กับชีวิตไม่สงสัยอะไรทั้งนั้น พี่น้องตั้ง 6 คนลำบากขนาดไหน คือฐานะทางบ้านไม่ดีแต่คุณพ่อให้ลูกๆ เรียนโรงเรียนคอนแวนต์หมดเลย ค่าเทอมมันสูงตอนเด็กๆ ที่ประมาณ 12 ถึง 13 ปีคุณแม่ทำงานแม่บ้านฝรั่ง พอฝรั่งกลับประเทศ เราก็ต้องหาที่เช่าบ้านใหม่ คุณแม่ก็เลยมาช่วยป้าขายของได้เงินวันละ 50 บาท ซึ่งทุกวันพฤหัสบดีพี่จะได้ไปช่วยล้างจานและก็ได้เงินเพิ่มอีก 15 บาท แต่พี่จะแอบเอาเงินป้าตลอดเพราะรู้สึกว่าป้าให้เงินแม่น้อยไปแล้ว ตอนเอาเงินป้าพี่ก็ไม่ได้รู้สึกผิดนะเพราะเราเอาไปให้แม่ ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นคนรวยย้อนไปตั้งแต่เรียนคนอื่นจะคิดว่าบ้านรวย แต่จริงๆจนแต่เพราะเราตัวขาว ผม ทองเหมือนฝรั่งพอบอกว่าบ้านจนก็ไม่มีใครเชื่อเราไม่ได้เป็นคนกลัวความจนนะและไม่รู้สึกอายด้วย